สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังนะครับในช่วงเวลานี้มาติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็มีนำมาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับมาถึงข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นโครงการดีๆนะครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะซื้อข้าวของนะครับในราคาที่ถูกได้นะครับถูกลงแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับซึ่งทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้มีการคิกออฟโครงการเกษตรช่วยประชาชนลดค่าครองชีพนะครับจำหน่ายเนื้อหมูเนี่ยในราคาเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็มีสินค้าอื่นๆนะครับที่เป็นสินค้าการเกษตรที่ราคาถูกด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับโดยทางด้านของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานเปิดโครงการเกษตรช่วยประชาชนลดค่าครองชีพนะครับโดยมีทางด้านของผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเข้าร่วมนะครับณลานกิจกรรมตลาดริมน้ำอตกเลียบคลองบางซื่อถนนพหลโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจัดขึ้นนะครับไปจนถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับหรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายและก็บรรเทาความเดือดร้อนจากสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนั่นเองนะครับด้วยการจัดจำหน่ายหมูเพื่อประชาชนซึ่งเป็นหมูเนื้อแดงคุณภาพดีการันตีด้วยมาตรฐานปศุสัตว์โอเคในราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทซึ่งก็ได้นำมาจำหน่ายที่ตลาดอตกเนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัมด้วยกันโดยมีการกำหนดนะครับว่าซื้อได้เนี่ยไม่เกินคนละห้ากิโลกรัมเพื่อให้ได้ทั่วถึงกันทุกคนเนี่ยนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์แล้วก็องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือว่าอตกร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับโดยกรมปศุสัตว์เนี่ยได้ประสานกับภาคเอกชนในการจัดสรรเนื้อหมูแดงคุณภาพดีที่ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานภายใต้สัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคซึ่งการันตีได้ว่าถูกสุขลักษณะและก็ปลอดภัยสำหรับการบริโภคอย่างแน่นอนนะครับขณะนี้เนี่ยทางอตกก็ได้ให้การสนับสนุนพื้นที่ในการจำหน่ายหมูทั้งเจ็ดวันนะครับซึ่งก็จะเน้นมาตรการควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดเพื่อรักษามาตรฐานของตลาดสดน่าซื้อแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดภายในพื้นที่นะครับจากภาวะวิกฤตของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พยายามที่จะหามาตรการต่างๆในการบรรเทาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยลงมารับรู้ปัญหาและก็ช่วยกันแก้ไขซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจากสถานการณ์ที่ราคาหมูมีราคาสูงขึ้นที่เกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้บูรณาการทุกภาคส่วนทั้งการตรวจเช็คห้องเย็นหรือว่าตรวจสต็อกหมูทั้งหมดเพื่อเช็คจำนวนว่าในความเป็นจริงเนี่ยหมูขาดตลาดหรือไม่หรือว่าการที่หมูราคาแพงขึ้นเนี่ยเกิดจากกลไกใด และในระหว่างการแก้ไขปัญหาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำควบคู่กันไปนี่ก็คือการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในส่วนของโครงการเกษตรช่วยประชาชนลดค่าครองชีพเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนจากปัญหาสินค้าราคาแพง ซึ่งก็ในส่วนของระยะต่อไปเนี่ยก็จะขยายกิจกรรมไปยังสินค้าเกษตรชนิดอื่นๆนะครับเพื่อให้ประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้สามารถบริโภคสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัยในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรม อย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานที่ทำให้ราคาหมูนั้นกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดต่อไปนั่นเองนะครับไปดูในส่วนของกระทรวง ดี อี เอส กันบ้างนะครับที่มีการประชุมคณะกรรมการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางออนไลน์แล้วก็มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับโดยทางด้านของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส เนี่ยนะครับก็ขานรับนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการประชุมคณะกรรมการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางออนไลน์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส เนี่ยก็บอกว่าในการประชุมคณะกรรมการในครั้งนี้เนี่ยนะครับได้มีการพิจารณาวาระสำคัญสองเรื่องหลักนะครับได้แก่หนึ่งแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์และสองก็คือการแจ้งเตือนประชาชนก่อนโอนเงินและมาตรการแก้ไขปัญหาในส่วนของบัญชีม้านะครับตามแนวทางที่สมาคมธนาคารไทยและธนาคารแห่งประเทศไทยนำเสนอต่อที่ประชุมโดยในส่วนของแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ในปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงได้เสนอแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่พศนะครับโดยกำหนดให้พฤติการการเปิดบัญชีม้าเนี่ยนะครับหรือว่าบัญชีที่ไม่ใช่ของเราแต่ว่าเปิดให้คนอื่นเขาใช้เนี่ยว่างั้นเถอะคุณผู้ฟังเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้วนะครับโดยระบุไว้ในร่างมาตราห้าสิบเพิ่มเติมมาตรา หกสิบเอ็ดทับสาม นะครับว่าผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้โดยรู้อยู่แล้วหรือมีเหตุอันควรรู้การกระทำดังกล่าวเนี่ยจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดมูลฐานหรือความผิดฐานฟอกเงินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งได้แก่ หนึ่ง ใช้ชื่อบัญชีข้อมูลเอกสารบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซิมการ์ดโทรศัพท์กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าหลักฐานของบุคคลอื่นเพื่อปกปิดตัวตนในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจหรือทำธุรกรรมกับผู้มีหน้าที่หรือรายงานหรือทำธุรกรรมกับผู้มีหน้าที่รายงานหรือสำนักงานที่ดินสองก็คือยอมให้บุคคลอื่นใช้ชื่อบัญชีข้อมูลเอกสารบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซิมการ์ดโทรศัพท์กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าหลักฐานของตนเพื่อให้บุคคลอื่นปกปิดตัวตน ในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจ หรือทำธุรกรรมกับผู้ที่มีหน้าที่รายงาน หรือสำนักงานที่ดิน สาม เป็นธุระจัดหารวบรวมซื้อขายจำหน่ายบัญชีข้อมูลเอกสารบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซิมการ์ดโทรศัพท์กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือหลักฐานของบุคคลอื่นเพื่อให้บุคคลใดๆนำไปใช้เพื่อปกปิดตัวตนในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจหรือทำธุรกรรมกับผู้มีหน้าที่รายงานหรือสำนักงานที่ดินนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพิจารณานะครับแนวทางร่วมอื่นๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับปัญหาด้านนี้เนี่ยนะครับได้แก่การตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับการอายัดโดยเฉพาะการจัดตั้งทีมเฉพาะกิจในการปฏิบัติงานในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับก็คือสายตรวจไซเบอร์รวมไปถึงการประสานงานระหว่างประเทศในการขอข้อมูล ไอ พี address และก็ข้อมูลผู้กระทำความผิดนะครับรวมทั้งการพิจารณาจัดทำบันทึก เอ็ม โอ ยู หรือตั้งคณะทำงานร่วมประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส เนี่ยครับก็ยังบอกอีกว่าสำหรับการบูรณาการการทำงานในเรื่องของการแจ้งเตือนประชาชนเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์ทางสมาคมธนาคารไทยและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เตรียมแนวทางการแจ้งเตือนประชาชนก่อนโอนเงินแล้วก็มาตรการแก้ปัญหาบัญชีม้าดังนี้นะครับก็คือสมาคมธนาคารไทยเนี่ยได้มีคำเตือนประชาชนเรื่องรับจ้างเปิดบัญชีมีติดอยู่ทุกสาขาธนาคารนะครับทั้งนี้เนี่ยพนักงานสาขาที่รับเปิดบัญชีเนี่ยต้องมีความระมัดระวังการเปิดบัญชีม้าซึ่งในอดีตเนี่ยม้าหรือว่าคนรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยนะครับจะมีผู้นำแล้วก็มาเป็นกลุ่มที่สาขาเดียวเลยครับจึงสังเกตแล้วก็พบได้ง่ายแต่ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มผู้รับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยมีการเรียนรู้จึงมีการแยกกันเปิดบัญชีตามต่างสาขาหรือว่าต่างธนาคารนอกจากนี้เนี่ยยังให้ความร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในการอายัดบัญชีโดยประสานการส่งข้อมูลการอายัดบัญชีกับหน่วยงานด้านกฎหมายผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ให้สามารถอายัดบัญชีด้วยความรวดเร็วอีกทั้งมีศูนย์ประสานงานความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศภาคการธนาคารนะครับขณะที่ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการดำเนินการแล้วก็คือ หนึ่ง แจ้งเตือนถึงภัยการเงินต่างๆนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยการหลอกให้เปิดบัญชีเงินฝากมีจำนวนมากขึ้นเพื่อนำบัญชีมาเป็นทางผ่านของการรับโอนเงินระหว่างเหยื่อและมิจฉาชีพ สอง ก็คือมีกระบวนการส่งข้อมูลเพื่อแจ้งอายัดบัญชีโดยปกติเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสามารถทำการอายัดบัญชีได้ภายในหนึ่งชั่วโมงรับแต่ได้รับหมายแจ้งคำสั่งศาลนะครับและสามก็คือการติดตามธุรกรรมนะครับรวมทั้งการส่งข้อมูลข้ามองค์กรอย่างเช่นการติดตาม location ของลูกค้ายังมีข้อจำกัดในการปฏิบัติตามการดูแลข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนื่องจากข้อมูลนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองจึงต้องมีการขอความยินยอมจากลูกค้าก่อนและสี่ก็คือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยโทร หนึ่งส องหนึ่งสาม ซึ่งก็จะเป็นหมายเลขที่รับแจ้งแล้วก็รับให้คำปรึกษานั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่มีการ kick off นะครับในส่วนของโครงการ Friendly Design นะครับมหาดไทยเพื่อสังคมและคนทั้งมวลภายใต้สโลแกนกระทรวงมหาดไทยส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับเพื่อหวังว่าจะเป็นพลังสำคัญในการกระตุ้นและก็ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนในสังคมเนี่ยได้ตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญของอารยสถาปัตย์นะครับโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เป็นประธานเปิดงานพิธี Kick Off Friendly Design มหาดไทยเพื่อสังคมและคนทั้งมวล Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยมีผู้ที่เข้าร่วมงานมากมายนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้กระทรวงมหาดไทยได้นำเสนอผลงานในการดำเนินการภายใต้กฎกระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพและคนชราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และกฎกระทรวงฉบับที่สองนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผลงานด้านอารยสถาปัตย์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับพร้อมกับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นเมืองอารยสถาปัตย์ที่คนทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยและก็เป็นเมืองสุขภาพดีนะครับหรือว่า Health and Wellness City นะครับพัฒนาสู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวและไมซ์เพื่อคนทั้งมวลในภูมิภาคอาเซียนนะครับพร้อมกับรองรับในการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพทั่วถึงและยั่งยืนส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคของผู้พิการผู้พักฟื้นสุขภาพและมนุษย์ล้อนะครับมนุษย์ล้อก็คือผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยคุณผู้ฟังเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขของคนทั้งมวลซึ่งในส่วนของงานนี้เนี่ยเป็นมหกรรมหนึ่งนะครับภายในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ห้านะครับซึ่งจัดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าทางกระทรวงเองเนี่ยนะครับในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจหน้าที่นะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็ได้มีนโยบายและก็กิจกรรมต่างๆด้านอารยสถาปัตย์และเทคโนโลยีการออกแบบ Friendly Design และนวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุผู้พักฟื้นผู้พิการผู้ที่ใช้รถเข็นสามารถเข้าถึงบริการของรัฐและก็ใช้ประโยชน์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมโดยที่ผ่านมานะครับกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานในสังกัดเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนและสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการ Friendly Design มหาดไทยเพื่อสังคมและคนทั้งมวลนะครับซึ่งประกอบด้วยในส่วนของกรมการปกครองนะครับมีการให้บริการจัดทำบัตรประชาชนสำหรับคนพิการประชาชนและก็ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่รวมทั้งให้การช่วยเหลือคนพิการและก็ผู้สูงอายุในพื้นที่และหากมีเรื่องเดือดร้อนที่ต้องแก้ไขนะครับจะต้องดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงและนอกจากนี้ยังมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่มีการเชื่อมโยงแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชาติสู่แผนปฏิบัติการสำหรับคนพิการนำแนวคิดการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยเนี่ยมาเป็นปัจจัยหลักในการจัดการสาธารณภัยเชิงรุกนะครับเพื่อป้องกันภัยตามหลักสากลรวมไปถึงกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับได้มีการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวงให้ครอบคลุมมากขึ้นและออกแบบอาคารของทางภาครัฐให้สอดคล้องกับกฎกระทรวงเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับได้มีการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุผู้พิการและก็สนับสนุนในส่วนของสิทธิสวัสดิการต่างๆให้แก่ผู้สูงอายุและคนพิการรวมทั้งจัดทำโครงการนวัตกรรมบ้านต้นแบบสุขภาวะผู้ป่วยเรื้อรังและผู้สูงอายุนะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับมีการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือว่าจปท.นะครับแล้วก็นำข้อมูลมาประกอบเพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการในชุมชนที่ต้องการฝึกอาชีพและส่งเสริมโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนต่างๆรวมถึงเปิดโอกาสให้คนพิการเนี่ยมาออกบูธแสดงสินค้าแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในงาน โอท็อป เป็นประจำทุกปีในส่วนของกรมที่ดินครับได้มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการและผู้สูงอายุอย่างเช่นมีทางลาดรถเข็นและก็ห้องน้ำสำหรับไว้บริการสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุนะครับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งได้แก่การประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็มีนวัตกรรมแล้วก็โครงการต่างๆที่สนับสนุนการอำนวยความสะดวกของคนพิการและก็ผู้สูงอายุโดยการใช้โมบายแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เล็งเห็นในส่วนของความสำคัญและก็ความเท่าเทียมของบุคคลต่างๆนะครับที่ได้มีการปรับปรุงนะครับในส่วนของสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็ในส่วนของการอำนวยความสะดวกให้ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับภายในอาคารสถานที่สำนักงานของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับได้ใช้งานได้อย่างเท่าเทียมกันนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปรกองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดใน แต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล สามหมื่น บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า เพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง